สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายของมือวันที่หกเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะแนวทางของแม่วันงวดที่ผ่านมานี่เข่าหาหนึ่งนะคะเข่าโตอ่าลังหัวเหล็กตองวดนะคะเป็นแนวทางของอ่าปูนาคราชนะคะเพิ่นมาบอกหาหนึ่งนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะแม่วันหลังจากที่เราลงมาจากทางเชียงรายนะคะ อ่าแม่วันเราไปทำสิบสามหมูป่านะคะพี่น้องคะเราของกสิมานะคะก็เลยได้มาวางแนวทางมื้อนี้ค่ะแนวทางของแม่วันริมโขงนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
อะ ลงล่างหัวเหล็ก
ค่ะ
นำ
ค่ะ
ตัวล่างหัวเหล็กนะ
ค่ะ
จ้า
อืมแม่วันไปอัน เชียงรายมาเหรอเหรอคะ ไปเชียงรายแม่นบ่แม่วัน
อันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าค่ะค่ะได้ค่ะ เอาเด้พร้อมจ้า
อัน ลงล่างหัวเหล็กอันของปูนาคเพิ่นให้นะ เจ็ดห้าห้า
ปูนาคเจ็ดห้าห้านะคะ
เออบัดนี้เลยของแม่นางนอนน่ะเพิ่นให้เก้าศูนย์
แม่นั่งนอนเก้าศูนย์ค่ะ
อืม เออเก้าศูนย์ในบัดนี้ แม่มาเมื่อวานนี้มาแล้วเมื่อคืนนี้แม่ตั้งเทียน แม่ละขอบางบนกับล่างขอแล้วเพิ่นน่ะเฮ็ดควายขี่กันกับห่าน
อืม
เฮ็ดควายอยู่เทิงเฮ็ดห่านอยู่ลุ่มจักเพิ่นสิเอาตัวใดบ้างแม่
ค่ะ
บัดนี้อันเพิ่นเลยรวยเลยลงน้ำควายซะก่อนหั่นศูนย์เก้า
น้ำควายศูนย์เก้าค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
มาลงน้ำห่านบัดนี้
น้ำหาน
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สาม
ค่ะ
สี่สาม
ค่ะ
แปดสาม
ค่ะ
มันมีสามโตแม่กัน แม่กันอัน แนะนำควายเด้อสามโต
ค่ะ
ห้า ศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าค่ะ
แล้วก็สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าค่ะ
บาดนี้เก้าศูนย์สามใส่หานมึงดู
เก้าศูนย์สามค่ะ
จ้าเน้นซ้ำนี่สามคูนะให้สามคู
ค่ะ
บัดนี้ของปูนาคน่ะเพิ่นว่าห้าเดียว
ห้าเดียว แปลว่าอย่างไรล่ะห้าเดียว
เพิ่นบอกว่าหาเดียวหาเดียวกะปีกายนี่เพิ่นให้หนึ่งเดียวมันออกหาหนึ่ง
ปีนี้ก็สิบ่หาเดียวก็สิบ่หาหนึ่งติ
บัดปีนี้เพิ่นให้
มันก็ออกไปแล้วซั่น
หาหนึ่งมันก็ออก มันออกไปเพราะแห้งเนี่ยมันสิบ่ออกก็สิบอกข่อยว่าหาศูนย์กับหาห้า
ห้าศูนย์กับห้าห้าเอ้า
เออเพราะว่าเพิ่นเขียนในสามตัวให้เจ็ดห้าห้า
ค่ะ
ของผู้นาคน่ะเนาะให้เจ็ดห้าห้าบัด
แม่บ้านคะ เสียงเงียบ เดี๋ยวเบิ่งแล้วด้วยโทรใหม่ค่ะ
เออต่อแต่มันนี่เบิ่งแล้วรวยอัน
ค่ะ
เฮาเอาของปูนาคนั่นเฮาเอาไว้ตัวเดิมเพราะว่าเรามาบอกตั้งแต่มื้อล่างหัวเรียบแล้วเราก็บ่ได้มาหาแม่อีก
ค่ะ ตัวเดิม
บัดนี้ เออตัวเดิมของเพิ่นน่ะคือเจ็ดห้าห้า
ค่ะ
แปดหนึ่งเพิ่นให้นั่นบัดนี้แปดหนึ่งมันมาออกในน้ำเล่าวเด้เมื่อคืนนี่เด้น้ำสามตัวเล่าวมันบ่ออกดอกตัดทิ้งซะหั่น
โอ้แปดหนึ่งนี้บ่เอาเนาะแม่วัน
บ่เอาแล้วมันมาออกเล่าวเดี๋ยวมันมาแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยมันบ่ออกอีกดอก
อืมค่ะ
หรือว่าผู้อยากซื้อก็ซื้อ แต่ว่าหาเดียวนี่เพิ่นนิ่นแม่หาเดียวนี่ผู้น่ะแม่ว่าบ่หาหาก็หาศูนย์แต่ในหาศูนย์เฮาก็ตัดเหรียญเอาในห้าศูนย์เก้านั่นเด้
ค่ะ
แต่เขาลงตัดเหรียญเอาในหาศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าวะติ
แต่ว่าแม่มาเสียงเออหาศูนย์เก้ามันแต่ว่าแม่มาเสียงเบิ่งแล้วนั่นแม่ว่ามันเข้าบ่ศูนย์สามกับเข้าศูนย์เก้า
ค่ะ
แม่เสียงสองคืนเมื่อคืนนี่กับคืนว่านนี่นะ
ค่ะ
ฝันแต่เขาขาควายให้ให้กินแต่เอาซีนควาย
อืม ค่ะ
ควายควายสามโตสามโตข่อยได้ย่านเพิ่นมาบังข่อยเอาศูนย์สามกับศูนย์เก้าเด้อนี่
ศูนย์สามกับศูนย์เก้าค่ะ
เออตัวนิ่นบัดนี้ตัวสามโตเฮากะมันนิ่นในหาศูนย์เก้ากับสามกับเก้าศูนย์สาม
ค่ะ
มันตัดเหรียญหาศูนย์เนี่ยกันผู้จะตัดเหรียญแต่ว่าของปูนาคมันนิ่นไว้โค้งเดิมเด้อเจ็ดหาหานะ
ค่ะ
ของปูนาคน่ะแม่แม่ตั้งให้หาเดียวนี่ตั้งให้หาหาก็หาศูนย์นั่น
ค่ะ
ของปูนาคนะจ้า
หาหนึ่งเข้าเอาไว้จักหน่อยบ่ <laughs> เดี๋ยวมันเป็นหาหนึ่งคือปีนั้นเด้
เนี่ยแล้วแต่เจ้าเจ้าอยากลงเป็นหาหนึ่งหารมาออกที่หาก็เป็นเนาะลงไว้ก็ลงแล้วแต่
แม่นค่ะ
แต่ว่ามัน
สิบห้า
เออเพราะว่าเพิ่นบอก
สิบห้าเนาะแม่วันเนาะ
สิบห้ามันก็อยู่ มันก็เป็นตัวกลับเนาะ
ฮะเฮาสิเอาหาหนึ่ง
เออ มันออกหาหนึ่งหามาออกสิบห้าก็เป็นแล้วเดี๋ยวแต่ <laughs> เพิ่นให้หาเดียวเนาะ
ค่ะ หาแล้วคือจังปีกายเนาะแม่วัน
เออพี่กายเนี่ยเพิ่นก็ให้เทื่อนึงเพิ่นก็ให้หาเดียว มันก็ออกหาหนึ่งบัดเพิ่นให้หนึ่งเดียว
ค่ะ ค่ะ
มันก็ออกหาหนึ่งคือเก่านะ
ค่ะ
เออนี่ให้ห้าเดียวเราอะ
ค่ะ
บัดมาแล้วเด็ดมาเบิ่งลักษณะเพิ่นอันนี้เพิ่นก็บ่มาหาแม่เลยนะปู่น่ะตั้งแต่มื้อละหัวเล
ค่ะ
บัดนี้ของแม่นางนอนน่ะเพิ่นให้เก้าศูนย์ตัวเดียวมันตรงกันกับศูนย์เก้าเลขควายเด้
จ้าแม่วันแม่นค่ะ
อืมแม่นางนอนเพิ่นให้มาน่ะศูนย์เก้าเป็นเก้าศูนย์มันเป็นเลขพญานาค
แม่นางนอนนี่เพิ่นให้ตั้งแต่แม่แม่วันอยู่เหนือพุ่นติคะ
เออ
เออค่ะแม่วัน
อืมเพราะว่าตั้งถูกตั้งเทียนเพิ่นให้หาเพิ่นให้อันนั้นเพิ่นให้เก้าศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
อืม
อืม ได้ค่ะแม่วัน
แม่ก็เลยว่าลงเบิ่งซ้ำนี่แหละคันว่ามอมอมือคันว่าพวกภูเขาเลยหรือยานาคมาคันเพิ่นว่าได้ใดมันสิเป็นตัวเดียวกันบ่หรือตัวอื่นเฮาจังเว้ากันใหม่
ได้ค่ะ
แต่ว่าแม่มั่นใจควายนะเฮ็ดควายใหญ่
ค่ะ
อ้าปากควายนั่น
อืม ค่ะแม่วัน
มันห่านก็งามห่านน่ะเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเอาควายเต็งห่านนะ
จ้า
แต่ห่านน่ะแต่ว่าบัดนี้ในเทียนที่เพิ่นยศลงน่ะ เป็นเลขเก้าเด้อเบิ่งแล้วรวย
ค่ะแม่วัน
แล้วก็เป็นเลขสาม
ค่ะ
แล้วก็เป็นเลขศูนย์สามโตศูนย์สามโต
ศูนย์สามตัว
ศูนย์สามศูนย์นะเป็นเหตุเป็นจุดเป็นจุดไว้สามศูนย์
ค่ะ
ไว้ก็ว่ามันสิมาสามศูนย์ที่แดงรับประกันไว้ศูนย์ศูนย์นำ
ค่ะ
แล้วว่ามันสามตัวหามาศูนย์ศูนย์อีกได้แม่เพิ่นว่าเดี๋ยวแต่อยากลงก็ลงว่ะ
อันนี้ของของเอ่อของผู้ใดเกาะค่ะแม่วันศูนย์ศูนย์นี่
แต่ อันนี้ของอันศูนย์ศูนย์กับเก้าศูนย์เออกับเก้านี่เฮือนนี่
ตั้งเทียน
ตั้งเทียนใหญ่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
เพิ่นให้เลขเก้าเป็นตัวเลขนั่น
เลขตั้งเทียนเนาะ
เลข เออเลขตั้งเทียนน่ะเลขเก้าเลขสามน่ะก็เลขศูนย์สามเม็ด
อ๋อ เลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขสามอ่าตัวใดก่อน
เออ
เลขเก้าเลขสาม
จ้า
เลขเก้าเลขสามแล้วก็เลขศูนย์สามศูนย์จังสี่ศูนย์สามเมตรจังสี่บอกแม่วัน
เออเลขศูนย์เลขศูนย์เป็นเหตุสามอัน
อืม ค่ะ
ขันมันมาสามอันมันก็สิมาสามศูนย์น่ะเดี๋ยวมันสิไปสิได้
ค่ะ
มันก็อยู่ในเลขห้าน่ะเนี่ยศูนย์สามสามศูนย์
ค่ะ
จ้าจ้า
อืมจ้ะแม่วัน
เออมานี่
วังหนึ่งหันกะของปู่นาคแม่นบ่ที่เขาแม่วันคะ
เออของปูนาแม่เขาอัน อันโซกับของพญาครุฑนั่นแหละเขาออมสินน่ะ
อืมค่ะ
ของพญาคิดของพญาครุฑเพิ่นให้สามเจ็ดศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
มันก็เขาเจ็ดสามเขาเจ้าตัดลิ้นเขาเจ็ดสาม
ค่ะ
อืมพวกซุ่มน้องเพิ่นถือนั่น
อืม
บัดนี้หาหนึ่งนั่นหาหนึ่งนั่นเพิ่นให้หาเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
ของปูนาคของปูนาคนะเขาก็เลยเล่นหาเจ็ดกับหาหนึ่ง
ค่ะ
แม่น่ะก็ซื้อแต่หาเจ็ดตรงๆแหละแม่น่ะ
ค่ะ
บ่ขึ้นเป็นหนึ่งเป็นหยังแหละแม่บ่เปเลขนะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ที่แม่มักๆนี่คือแม่เสียงเบิ่งแล้วแม่เบิ่งแล้วนั่นแม่เน้นนะเก้าศูนย์กับสามศูนย์
ค่ะ
ของผู้นาคนั่นกะ นี่หาหากับหาศูนย์แค่นั้นเลขสี่คู่
อ๋อค่ะ
โตแม่โตแม่นิ่นเพราะว่าปูนาคเพิ่นเคยให้เพิ่นบ่เคยเกินน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้น่ะหนึ่งดีอันห้าเดียวแล้วบอกว่าห้าเดียว
ค่ะ
บัดเราสิกลับเมื่อนั้นห้าเดียวนะลูกปู่ไม่มานะเราหรอว่าคันห้าเดียวมันก็เป็นได้แต่หาหากับหาศูนย์นั่นแหละ
อืม อืม ค่ะแม่วัน
กับกับหาหนึ่งสำนั่นแหละคันเจ้าจะกันหาหนึ่งหนึ่งหานั่นแหละ
กันแล้วหาเทียมันมาอีกเนาะ <laughs>
เออแต่ที่แดงเอา
เพิ่นบอกคักบอกแน่น่ะ
เออที่แดงนั่นบ่ได้ลงกันนะนั่นเพิ่นมีหญิงผู้หนึ่งตายผู้ชายผู้หนึ่งตายเพิ่นให้แม่ไปไปฮอดเขาก็พาควายซีนควายนั่นอยู่ในแค่นั่นเต็มเบิดมีตั้งแต่ตอนใหญ่ๆแม่ก็ว่าเลขควายนั่นแหละ
เออ ค่ะ อืม ค่ะแม่วัน
นี่เออศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับเอากับสามศูนย์ศูนย์สามนั่นเล่นอยู่นี่ละเลขนะแต่ว่าจากตัดเล่นจากตัดเล่นน้ำของปูนาก็คือ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ห้าห้ากับห้าศูนย์เลขสี่คู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เออเออ
จ้าจ้าแม่วัน
จ้าจ้าจ้า
โอเคค่ะแม่วัน
อ่าลงแค่นี้แหละ
จ้าจ้าแม่วันขอบคุณค่ะ
เออ จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ พี่น้องคะเอาแนวทางมานี่ค่ะ ของปูนาคราชค่ะเจ็ดห้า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 ศูนย์แล้วก็โตกันห้าหนึ่งค่ะ แม่วันเล่ามักเจ็ดห้าห้ากับห้าศูนย์นะคะ แนวทางของแม่นางนอนค่ะเก้าศูนย์นะคะ แล้วก็บัดนี้เลขน้ำควายมีหาศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้าค่ะ พี่น้องคะแม่วันเล่าเน้นคือศูนย์เก้านะคะสำหรับน้ำฮานค่ะเก้าศูนย์สาม ศูนย์สาม สี่สามแปดสามแม่วันเราเน้นศูนย์สามค่ะ พี่น้องคะบัดนี้แม่วันเราตั้งเทียนนะคะได้มาเป็นเก้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางวันที่สิบหกค่ะของแม่วันนะคะ บัดนี้นะคะเป็นแนวทางที่แม่วันไหมามือวันที่หนึ่งนะคะแนวทางของอ่าเขามาเป็นของปูนาคราชนะคะหาหนึ่งนะคะพี่น้องคะ หาหนึ่งประการในโค้งสุดท้ายพญาครุฑเพิ่นมาบอกสามเจ็ดศูนย์อันนี้ก็บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อของพญาเอ่อของพญาครุฑนะคะแม่วันละมักตัวนี้นะคะพี่น้องคะถ้าศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งก็สิเขาอยู่ดอกพี่น้องอันนี้ศูนย์มีแค่ตัวเดียวเนาะเอาพี่น้องอันนี้ของวันที่หนึ่งนะคะพี่น้องคะอันนี้ของวันที่สิบหกพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากแม่วันริมโขงนะคะแม่วันเราของก็สิมาจากทางเชียงรายนะคะพี่น้องคะพอดี คลิปที่แล้วเนาะที่พญาครุฑเพิ่นมาบอกสามเจ็ด ศูนย์นะคะเพิ่นว่าสิเอาคารถมาให้แม่วันให้แม่วันขึ้นไปทำทำอันนี้ก็สิบสามหมูป่าได้ไหมพี่น้อง นั่นแหละแม่วันเราก็เลยไปมาแล้วบัดนี้มาจากเชียงรายแล้วนะคะของกอสิมานะคะพี่น้องคะก็เลยได้มาวางแนวทางในมื้อนี้ล่ะค่ะพ่อพี่น้องจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องคะแอกสิได้ขอโตลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ